มาจ้าพี่น้องมุเจ้าขาพี่น้อง เอาเสียงกัน ตำบักหุ่งบักหอยค่ะ ต้อนรับลมหนาวนะคะ พี่น้องหนาวอย่างเป็นทางการภาคอีสานจังหวัดอุดรธานีอำเภอไชยวานพี่น้อง พี่น้องกับผักสดๆเอามุจะวางเลย รั่วขอบคุณใส่ค่ะ เอาทานเสียงอย่าง
เสียงกี่โป่ง
ลุงกิริเนาะ ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะลุยใส่ป้าทันนี่มื้อนี้เลิศเด้อเชื่อว่าฉันว่ามา บักส้มบางหยังไป เอาทานกินข้าวปุ้นไหมคะ ไปตลาดตะลี่ค่ะ ของเธอจานเธอ เอามาอยู่จานหนึ่งใบหนึ่งที่สะอ้นอ่ะเธอเอาไป กับช้อนเธอ โอ๊ยตกใจ อาหารถุงเนาะค่ะพี่น้อง จะเห็นบ่เอ้า มากินข้าวห้องทองนะคะ ไม่เห็นว่าเธอนั่นบ่นี่ อาหารถุงถุงหยังไปนะคะ มองห้องแคบแคบนั่งค่ะมองนั่งยากค่ะพี่น้อง
สั่งคฤหาสน์อยู่
<laughs> มีรายได้ มีรายได้มันจะเฮ็ดคฤหาสน์บ่คะ เพื่อมุเจ้าค่ะ
เพื่อกับฝากติดตามไปแน่
ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะเออกดบ่ถึกบ่บุบ่เคย
แต่ว่าเขาว่าเอกสาร YouTube
นี่ว่าท่าน
แต่เขาว่าเอกสาร YouTube ผู้ลางคนนั่นถ่าโดนคักเด้3-4 เดือน ผู้ลางคนจนบ่ทันลงทะเบียนมันให้โอกาส4 เดือนเนาะ
เต้
ต้องมันส่งมาแต่ไส
หรือว่ามาแต่ผลติจะหันละจะหัน
เล็งเขา เออจะเล็งเขาอยู่
อิหยังล่ะท่าน ข้าวปุ้นข้าวหยังพี่น้องค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายคือหยัง เอาข้าวปุ้นนี่คือ สองถุง โอ้นี่เอาไว้โซ่ โซ่กินลืมซื้อมาใหม่ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง กินแต่ตำบักหุ่งเนาะ มันแนวหมักคำมาแรงมากกับไม่แต่ว่ากินข้าวมันหลายแล้ว มันไม่ทานจัดการมันนะปลาแล้วแซ่บบ่
ฉันไม่กินฉันว่ากินแล้วฉันไม่ปรุงอะไรให้เธอ
เจ็บ เธอนี่เนาะโอ้โอ้สันตา ทั้งเบิ่งฉันบัดทั้งเขาทั้งอันนี้แหละทั้งเบิ่งอันทาน
กินเลยค่ะกินเลยมีความสุข
นี่ค่ะน้ำก็มีถุงค่ะแล้วจะกินนะคะ ของแม่เพื่อนสาวนะคะ มาขายให้มื้อเช้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณของยังตะวัน มันห้องแคบด้วยนังสิ มาค่ะมันแต่ว่ายำนี่ไปอีกเดี๋ยวมา
มันพอดีแล้ว
ป๊าด หนาวคักลงคัก กินน้ำเขียวก่อนพี่น้องค่ะ เอาแม่ท่านจัดการแม่
ตอนเช้านะครับ
พูดเลย
มื้ออื่นต้องเตรียม
เฮ้ย เหนื่อยค่ะท่าน วินแล้วค่ะ
วินอะไรคะ รวยตายค่ะ
มาค่ะ กินน้ำ ป๊าด ลมมันอัน ลมมันยังมา
ลมภู ลมภูลังเตา ฮัลโหลเธอ มีอันเซเว่นมีตำแหน่งว่างไหมคะ เพราะว่าน้องปุ๊กกี้อยู่โลตัสมันนั่น เขาไม่ให้ลาพักร้อนไหมเธอ นางก็เลยอยากย้ายมาทำเซเว่น มีไหม
น้องข้าวปุ้นข้าวเหนียวนะคะ
เออ นางเลิศอยู่เธอ โอเคจ้ะ ได้ค่ะ พรุ่งนี้เนาะ โอเคจ้ะ ถ้าอยู่ใส่นะ เออ โอเคเธอ ตามนั้น
ครับ
พรุ่งนี้เข้าไปเลย ว่างพอดี
แม่คนเบิร์มีกระดูกมาม่าเด้ เดี๋ยวมันว่ามีกระดูกมาม่า
ต้นเกียร์มาเลย อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาดันช่องคลิปเนาะ มาดันคลิปช่องอัน <laughs> เรียงเกาะ มาดันช่องหยังเกาะ ช่องต้นอ้อยครีมแฟนเพจค่ะ แล้วก็กินไปเว้าไปกับหญิงอ้อยนะคะ กินไปเลาะไปนะคะ อ่ะพี่น้อง มีเมนูอยู่อย่างแน่นะคะ เออ มีหมึกไข่นะคะ แล้วก็มีตำป่า แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาป่านะคะ แล้วก็มีน้ำเขียว ฉันว่าเคยเห็นกินน้ำเขียว
เอาใช่มันน้ำเขียวดิ
เอาสิ
เขาบอกน้ำโค้กกันไม่ได้
ชอบโคไหมคะ
นี่จ้ะพี่น้องค่ะ ตำป่าค่ะ นี่เผ็ดมาก
ก่อนจะไปก็ทักมาหาพี่ก่อน แล้วพี่โทรบอกผู้จัดการออกมารับ ยายแหม่มยวนร้านจิ้มจุ่มกับบรรดาลูกหนี้ฉันอยู่จิ้มจุ่มหมด <laughs> ล่มโต ลาวบ่ค่อยชวนฉันหรอก เพราะว่าฉันบ่ไปนำลาวแหม บางทีชวนฉันไปนะ บ่มา ไม่ใช่ไม่อยากไปเด้ แต่ว่าฉันบ่มักไปไสไม่ทัน คันบ่แม่นร้านอาหารแหม คนละฟีล
อืม
หืม
เผ็ดปะ
บ่กินอันเมิดมือมากินอันนี้ตาย กินแต่
อืม ผักแค่ล้างไว้แล้วก็มี กินได้ยามมื้อแลงเนาะ
แม่นอยู่นะมัน สู้ในโลกเลยมันฉันคุมเฮ็ด Facebook ก็บ่ได้แม่ทัน คุมเฮ็ดนั่นล่ะโอ้ยคุมเฮ็ดก็ยังก็บ่ได้ สิโซถิ่มแล้วบอกหมู่อยู่ว่าสิโซ อุ๊ย คำถามเกี่ยวกับการชำระเงินสำหรับโฆษณา ฉันส่งอีเมลไปหาเขามื้อนี้
เนี่ยมันเผ็ดคัก มันบ่ตำใส่ไหนเฮาเลย
ฉันส่งอีเมลไปหา Facebook เลยครับนี่ ส่งไปหมู่ฉันเบิ่ง
เผ็ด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  จานครับ
บอกย้ำใจอีกครั้ง ส่งมาก็บ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใด
จ้าครับ
จวดๆค่ะพี่น้อง ไม้จักบาทนี่ ไม้ละ 40
เซฟ
เอามันคือมีอันหน่อย เมื่อนั้นคือบ่มี
เอามันก็แต่เราไปตะเวนไง มันจะมาดึกเกือบ 2 ทุ่มเนาะ ได้อยู่
เอาบุกมาเถอะ เอาบุกมาเถอะ
ล่าง ก็นี่บ้านท่านล่างอีกรอบนึง
ฮะ
ผักกาด
มึงล้างยัง
บ้าน นำมาจากบ้านนะครับ ใช่เกลือใช่อย่างนึง เห็นเธอหมักเนี่ย ฉันจะล้างไว้ใช่ไหม อากาศมันอ่อนๆ เนี่ยมันเผ็ด
นะพี่น้อง กินนำกัน
เผ็ดจวดบักคักเนาะ ก็มาบองสิกันจวดๆ
มาดู
เนี่ย ฉันจะมากินเผ็ดเนาะ
ใช่ไหม เสียงอยู่ไหน
โรงเรียน โรงเรียนย่ำเขาเรียนแล้วมันไม่ได้ไหม
เขาก็เปิดแบบ
เมื่อก่อนก็ยังผักกาดเนาะ ผักกาดหิน ก็มันยังมาคัก ขอบคุณ ต้องประมาณขนาดนี้เลยเนี่ย ขนาดว่าลมหนาวเลย
เออ ก็เป็นอย่างนี้
นะ ฮ้อน เหงื่อออก มันจะกินข้าวแลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพี่น้องติดตามครบ 150 คนสิมาบอกเรื่องประวัติชีวิตสุภาพ พี่น้องดันฮอด 550 นะคะ สิเล่าประวัติชีวิต มีคนถามเข้ามาอยู่ค่ะ แต่ว่าท่านนั่น นี่อยู่ ท่านเรียบเรียงอยู่
ประวัติคุณร้อยครีม อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาดันช่องเนาะ
ให้เผ็ดนิดหน่อยนะ มันคืออะไร มันเผ็ด
ฮะ
มันเผ็ด
พอดี
เผ็ดแห้งครับ แคบหมูกรอบๆ ดีๆ ได้ค่ะอันนี้
สู้ซ่ะ
นี่ค่ะ กรอบกว่าเขาซื้อมาจ้าง เปิดแล้วค่อย นี่มันก็เลย ถุงเส้นล่างไว้อย่างดี เอาเส้นเข้ามาก่อนนะ หมักลำมัน
ครับอยู่ มันใหญ่เนาะอันนี้
หมักลำยังเหรอคะ
สงสัยส่งมาจากอเมริกาค่ะ สิแม่น
เออ ฮะ เผ็ดครับ เผ็ด เผ็ดแห้งเบาอ่ะ
พอดี ง่ายพอ ขม
อันนั้น เอ้ย เผ็ด
นั่งบ่
นั่งมาแล้ว นั่งเลย ใส่ถุงไว้
พี่น้อง ช่วงนี้มันปลูกง่ายง่ายง่าย อากาศมันเย็นเนาะ ถิ่มลงดินมันซื้อกับใหญ่เด้ตอนนั้น
เฮ้ย
จักมัน
โอ้ย เผ็ด
หลังเฮียนฉันจักว่าต้นมะเขือเทศ จักว่าอีหยังเต็มอยู่ ต้นมะเขือสาดตรงนั้นเด้
มันเกิดนี่ ถึงมื้อนี้เตือนไปก็เกิดเด่น เพราะทั้งหน้าหนาวมันหมอก มันดินซุ่ม แล้วก็สิตาย ตาย
แม่ฉันจนมาคงไป จนมาก้นไปปลูกมะเขือเทศบ่ตาย เลยเพชรเพียมันอยู่
ใจยามมื้อเช้ายามบ่าย ว่าแดดแฮง
สวัสดีค่ะ
AIS Fiber 3 นะครับ ขออนุญาตสอบถามการให้บริการของช่างซ่อม มี 3 คำถามครับ คำถามแรก ช่างมาซ่อมตรงตามเวลานัดหมายหรือไม่ ตรงเวลากด 1 ไม่ตรงเวลากด 2
เผ็ดครับ
คำถามที่ 2 ทีมช่างแก้ปัญหาให้ท่านเรียบร้อยหรือไม่ เรียบร้อย กด 1 ไม่เรียบร้อย กด 2
เอ้า
และสุดท้าย จากการให้บริการของทีมช่างซ่อม ท่านมีความพึงพอใจหรือไม่ พอใจ กด 1 ไม่พอใจ กด 2
นี่ผลต่อเงินเดือนเขาด้วย
หากท่านมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม กรุณากด 1 เพื่อฝากข้อเสนอแนะที่ต้องการ
คือจั่งนางอันนั้นเด้
ปรับปรุงครับ
อันนั้น
บริการดีรวดเร็วค่ะ
พูดข้อเสนอแนะหลังได้ยินเสียงสัญญาณครับ
บริการรวดเร็วทันใจค่ะ ไม่มีข้อเสนอแนะค่ะ
AIS Fiber 3 ขอขอบคุณที่ท่านสละเวลาร่วมพัฒนาบริการกับเราครับ
เร็วอยู่ เร็วทันใจ
มา
เอาเวลามันตารางมันขึ้นมื้ออื่นเด้ เขามาก่อน เขามาโซนนี้พอดี เขาได้ปีนฮอดเสา
เด้อ
มันขายร่มพัดด้วยว่า ยีจอมที่ให้ตอนนี้ฉัน
ฮะ
จอมสดเมืองหมอลำ
เรื่องเม็ด แล้วกัน เขาคือว่าไผมาแว่นติ
มาดันช่องคลิปเนาะ มาดันคลิป
ไผมาไผหยัง
เขียนก่อน
เอาแมงละท่านเอ้ย นี่เป็นอย่างนี้ของฉันบ่คะ
ช่องหยังก่อน ช่องต้นอ้อยครีมแฟนเพจ
ให้ทางตัดบ่เป็นนะคะ ฮะ
มาแล้วเป็นบ้านๆ ไม่มี เอาคือบ่กิน เอากินที่หลังบ่
เฮ้ย คุณจะชื่นที่หลังฉันบ่ต้องโกไป
ไว้ เอาจงมา
มันได้อยู่แต่มันเผ็ด
ไปกี่ตอนฉันเฮ็ดงานทู่ฉันกินดีๆ เด้
นี่มาแล้ว
อ้วนมาแล้ว 10 บาทพอซื้อ
เงินด้วย
หมอลำอยู่ใส่เขา
จ้ะ
หนูเข้าไปพรุ่งนี้ตอน 10 โมงนะ 10 โมงนะ อ่ะพี่น้อง เป็นไงอากาศหนาวบ่ทางพุ้น คอมเมนต์พูดคุยเด้อ
สาวใส่ยินหัน
กลุ่มหลังเรียนไปบ้าง น้องเมกได้หลาย
เออ ก็อยู่โรงเรียนธรรมะ ธรรมะธรรมะล่ะ เฮียน ซอยเฮียนหลังเสานั่นล่ะ โอ้ เฮียนที่เรียนกันน่ะ
ไปไป จะเข้า
เนาะ วิน เขาบอกโอกาสเธอจะไปนะคะ
น่าเอาไข่เข่าใส่บ่
ใกล้ๆ เหรอ ทุกวันก็จะมันนะ
โอ้ ไข่เอามาตี
อันเดียวกันครับเพื่อน ช่วงมันเห็นมาทั้งมันเอาแป้งเอาเนี่ยงมาเห็น เอาวางตัวว่าไข่หมึกมาขายละ 10 บาท อุ๊ย เอาไปซื้อเสียนะ
ฉันเคยไปกินบุฟเฟ่ต์ไข่หมึก ไข่หมึกสกิน
เออ
กินที่หากออก
เออ โอ้ย เผ็ด
ปล่อยร่างกายเงื่อนฉัน อ่ะพี่น้อง ล่ำลาเด้อ ล่ำลา
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ ต่อค่ะ